สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็มีข่าวร้ายมาบอกครับ คือก็ตามชื่อคลิปผม ID Line ผมหายไปนะครับ คือผมเนี่ย เมาไม่ใช่เมาครับผมมึนนะครับผมคือเผลอแบบว่าใส่เบอร์ ซ้ำนะครับ ตอนสมัคร ID รองนะ แล้วไอ ID รองเนี่ยมันแบบเผลอใส่เบอร์อะเบอร์ซ้ำกับ ID หลักไปอะ แล้วทีเนี้ยผมก็ไม่รู้เว้ยลืมครับผมลืมตัวมากๆครับ มันก็เลยไปทับกับ ID หลักผมจากนั้น ID หลักผมมันก็เลยหายไปเลยหายแบบไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้แล้วนะครับ แล้วผมเติมไปเยอะมาก แล้วก็เพิ่งจะเติมไปไม่กี่วินี้เองนะ เพิ่งจะเติมไปเองนะครับ แล้วต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย ไอ้เหี้ย คือต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไอ้ชิบหายแล้ว มันจะเป็น ประวัติศาสตร์เลยป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> คือแบบว่าคือมาไกลมากครับผมต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เคยบอกเอาไว้นะกับคนหนึ่งว่าถ้าต้องเริ่มใหม่เนี่ยผมจะเลิกเล่นครับผม แต่ผมรู้สึกว่าผมผูกพันกับเกมนี้มากเกินไปว่ะ ก็เลยต้องเล่นครับผม ใครก็นะครับ ใครที่อยู่กิลนั้นแล้ว ยังอยู่แล้วแบบว่าหัวกิลหายไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คือ ID มันหายไปแล้วก็มันหายไปเลยนะครับ มันหายแบบสาบสูญไปเลยนะครับ คือผมก็อุตส่าห์ล็อกอิน Gmail เอาไว้นะ มันควรจะล็อกเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ไม่ได้ล็อกเอาไว้นะครับ มันไม่ คือมันแบบ คือพอเชื่อมเบอร์ปุ๊บจบเลยครับผม พอทับเบอร์ปุ๊บจบครับผม มันล้าง Gmail ทุกอย่างของผมหมดเลยนะครับ แล้วก็ คำเตือนเนี่ยไม่รู้มันเขียนเอาไว้ชัดเจนไหมนะ คือผมไม่ได้อ่านนะครับว่าถ้าสมมติว่าใช้เบอร์เดิมทับกันเนี่ย ID Line มันจะหายนะครับ คือผมก็ไม่เห็นนะ ไม่ได้เห็นว่ามันเขียนเอาไว้อะนะครับ โอ้ยนะครับ เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ ก็นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ แต่ว่าเพิ่งเติมไปเนี่ยดิ คือแบบมันน่าเสียดายตรงที่เพิ่งจะเติมเงินไป นะครับ แต่ดีมากที่ไม่ได้เติมไปเยอะ ในเดือนนี้นะ แต่ตอนนี้คือไม่มีเงินเติมแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นสายฟรีอยู่ ตอนนี้ยังสายฟรีอยู่ย้ำนะครับ ยังสายฟรีอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บรูบี้อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พออะไรเสร็จก็ เดี๋ยวจะ สุ่มกาชากันใหม่เลยนะครับ ก็หวังว่าอยากจะได้ดัสกับคิงเอามาแบกนะ จากนั้นก็จะพา ID นี้นะครับ กลับไปสู่สังเวียนแบบเดิมนะครับ ถามว่าไออาการแบบต้องมาเริ่มใหม่อย่างเงี้ย ผมเคยเจอไหม2รอบนะครับ2รอบแล้วนะฮะ2รอบแล้วอะ <laughs> คือแบบไอ้เชี่ยเอ้ย2รอบมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากอะนะครับ คือแบบโอ้ย เสียใจนะ เสียใจมากครับผม แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับอะนะครับ ว่าเราสะเพร่าเองอะนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวยังไง ID นี้เป็นสายฟรีแล้วกันเนาะ เป็นสายฟรีถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับสายฟรีแม่งเลยแล้วกันนะฮะ ก็หวังว่านะครับมันจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านที่เป็นสายฟรีแล้วก็อยากจะหาแนวทางแล้วกันเนาะดูช่องนี้เอาไว้นะครับสามารถแชร์คลิปนี้ได้เลยว่าไอ้เฮียใครอยากจะเริ่มใหม่มาดูช่องนี้ได้เลยครับผมแม่งพลาดแล้วครับผมช่องนี้นะครับแม่งเกิดปัญหาแล้วนะครับ ก็ทำใจแล้วนะครับคือผมก็นั่ง กุมขมับมาสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะมานั่งอัดคลิปได้ก็คือแบบ เฮ้ยนะครับโอเค ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจผมเนาะว่า มันก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ คลิปรีวิวอะไรก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับตัว Ranger อะไรก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย แต่ว่านี่มี ruby จากตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้หมดเลยนะครับถ้าวันนี้เล่นเสร็จก็จะเล่นให้หมดไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนโหดๆด้วยนะครับ งั้นวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะ บ๊ายบายครับผม